ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่พี่นมกฤษก็กำกับนะคะก็คือละครชุด The Rising Sun ซึ่งก็จะจบคืนนี้พี่หนุ่มกฤษค่ะก็ฝากบอกแฟนๆไว้นะคะว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่า ตอนจบเนี่ยเราจะเห็นพระนางทั้งสองคู่มาอยู่ร่วมฉากเดียวกัน แล้วก็บทสรุปต่างๆที่เชื่อว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ เพราะทีมงานตั้งใจที่จะแทรกข้อคิดต่างๆเข้าไป ไม่ให้การดูละครเป็นแค่สื่อที่ให้ความบันเทิงเพียงอย่างเดียว
จบนี้อะไรบ้างที่แฟนๆไม่ควรพลาดเลยที่จะเห็นในตอน
ก็จะคงจะเห็นความคลี่คลายทั้งหมดของเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเห็นว่าเอ๊ะทาเคชิไปไหนเดี๋ยวทาเคชิก็ไม่รู้ละเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยมันก็จะมีบทสรุปของมันตรงนั้นอะไรเงี้ยครับผมครับก็ฝาก Roy Fun Tawan Dued นะครับก็จะจบในวันพุธนี้แล้วนะครับก็ฝากแฟนๆดูด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าละครเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้ดูสนุกเรื่องเดียวมันก็มีความสอนมีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นก็คิดว่าจะก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับก็จะจบแล้วครับผมฝากด้วยครับ
ขณะที่สองนักแสดงจาก Roy Fun Tawan Dued นะคะดาวพิมพ์ทองซึ่งมารับบทเป็นอาคิโกะก็ทำทุกอย่างทีเดียวเพื่อที่จะครอบครองริวนะคะกับไทชิบอดี้การ์ดผู้หลงรักอาคิโกะซึ่งรับบทโดยปาล์มสุภชัยก็
เราเตรียมเพลงไม่ ต้องไปค่ะ
แล้วครับผมคืนนี้ครับ
ฝากติดตามชมละครตอนจบคืนนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าจะได้เห็นทั้งเรื่องราวความรัก
ขอให้ความชั่วพ่ายแพ้ความดี
ความบาดหมางแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือฉากบู๊อลังการนะคะซึ่งเราก็จะได้ชมกันในคืนนี้ละค่ะ
ก็อยากจะรู้ว่าแบบจุดจบของอาคิโกะเป็นยังไงมันร้ายเหลือเกิน อยากจะรู้ว่าแบบจุดจบเขาจะแบบตายแบบจุนโกะไหมหรือว่าจะอะไรยังไงก็ต้องติดตามโค้งสุดท้ายของ Roy Fun Tawan Dued แล้วค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนครบมากดราม่าบู๊แล้วยังมีแบบเรื่องรักๆด้วยต้องคอยดูจริงๆ
ทุกคนนี้ action กันหนักครับไม่ว่าทั้งก่อนที่จะมาเข้าฉากเนี่ยคือทุกคนจะซ้อมกันหนักมากอยากให้ทุกคนเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ตอนที่ถ่ายเนี่ยคือเราไม่ได้ถ่ายกัน take เดียวคือเรามีผิดพลาดมีอะไรไม่ว่าจะแบบมีเจ็บตัวอะไรกันจริงๆด้วยคือทุกคนทุ่มเทกับตอนจบนี้มากแล้วคือทุกอย่างเข้มข้นอยากให้ทุกคนติดตามชมนะครับนักแสดงเป็นร้อยครับทุกคนร่วมสู้กันสองฝ่ายครับก็ยังไม่อยากเล่าว่าเป็นยังไงต้องติดตามกันเองแล้วกันครับผม
ค่ะส่วนใครที่ลุ้นคู่อาคิโกะกับไทชินะคะว่าสุดท้ายคู่นี้จะลงเอยยังไงความดีของไทชิจะชนะใจอาคิโกะได้หรือเปล่านะคะก็ติดตามกันคืนนี้ละค่ะ Roy Fun Tawan Dued 20:15 ทางช่อง 3 ค่ะ